ได้แน่สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักการดูดวงของช่อง NOMSWEETTAROT นะคะ วันนี้จะมา pick a card ในหัวข้อวิบากกรรมของคุณที่ต้องเจอนะคะ หรือคุณกำลังเจอวิบากกรรมอะไรและทางที่จะบรรเทาให้มันเบาลงนะ แต่ต้องบอกก่อนว่าการอ่านครั้งนี้คือการอ่านแบบ general reading คือการอ่านโดยรวมทั่วไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงก็แล้วแต่ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณการกดไลค์ การกด Subscribe การกดแชร์ให้กับแม่ค่ะ ต้องบอกว่าทุกคนมีกรรมนะ กรรมคือการกระทำแต่ละบุคคลนะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันคือในลักษณะของการอ่านเพื่อเราดูว่าโอเคเรามีข้อผิดพลาดตรงไหนเราควรจะแก้ไขตรงไหนนะคะ ซึ่งถามว่าคุณแม่เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะดูกรรมเก่าได้ขนาดนั้น แต่ว่าเราจะใช้ไพ่ทารอตในการเล่าเรื่องของคุณ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่มีใครที่สามารถแก้กรรมได้นะคะ เพราะกรรมคือการกระทำ ถ้าจะแก้กรรมจริงๆต้องแก้จากตัวเอง คือการกระทำของตัวเอง แต่ถามว่าเราสามารถทำให้หนักเป็นเบาได้ไหม อันเนี้ยเราทำได้ แต่สุดท้ายทุกคนก็ต้องหนีไม่พ้นบ่วงกรรม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ กองแรกนะคะ คือกองน้องอันโนค่ะ กองสีดำเนี่ยนะคะ กองที่2คือกองน้องมูเต้ค่ะ กองที่3คือกองน้องโกรนะคะ เลือกไพ่ที่ดึงดูดคุณมากที่สุดนะคะ เมื่อเลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ กองน้องอันโน กองน้องมูเต้นะคะ แล้วก็กองน้องโกรนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ กองแรกคือกองน้องอันโน ซึ่งคุณแม่ก็เลือกกองนี้เช็คเช่นเดียวกันนะคะ คุณแม่ขอเช็ค energy ของคุณหน่อยนะคะ อันนี้ผ้ามันรกเพราะว่าพอดีว่าที่บ้านเนี่ยกำลังทำนู่นทำนี่แล้วผ้ามันตกเปื้อนก็อย่าสนใจนะคะ สนใจในเรื่องของการทำนายค่ะ ขอเช็ค energy ของคนที่เลือกกองน้องอันโนด้วยนะคะ ขอเช็คตัวตนของคุณ ขอเช็คสิ่งที่คุณกำลังเจอค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ โอเค ว้าว ได้ไพ่ Ace of Pentacles Reverse นะคะ ใบที่2นะคะ เป็นไพ่ของ Hierophant อันนี้อาจจะไม่ได้เห็นหน้าไพ่เพราะว่าไพ่มันพื้นดำเนาะ ใบที่3นะคะ ก็คือไพ่ Five of Pentacles Reverse ค่ะ ใบที่4นะคะ ก็คือไพ่ของ Page of Swords ใบที่ 5 นะคะก็คือไพ่ของ Four of Pentacles คนที่เลือกกองนี้คือชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม และชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีพลังงานของคนเกิดวันอังคารวันเสาร์นะคะ วันพฤหัสวันอาทิตย์และวันจันทร์มีดาวเนปจูนเข้ามาเกี่ยวข้องหรือคุณอาจจะอยู่ในราศีที่เป็นราศีธาตุน้ำก็ได้นะ คนที่เลือกกองนี้ค่ะต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเครียดในช่วงนี้ในเรื่องของการหาเงินหรือในลักษณะที่คุณเองนั้นนะคะกำลังเหนื่อยกับการใช้ชีวิต คุณแม่มองแบบนี้เลยว่ากำลังเหนื่อยกับการใช้ชีวิตกับเรื่องราวซ้ำๆซากๆเดิมๆแล้วเป็นคนที่มีเซนส์เป็นคนที่มีญาณสัมผัสเป็นคนที่ศึกษาในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือชอบอะไรเรื่องลี้ลับแต่ใดๆแล้วค่ะ Page of Swords ค่ะตัวของคุณน่ะค่อนข้างที่จะเรียกว่าเป็นคนที่หาทุกวิถีทางทำอะไรก็ได้เพื่อให้ได้เงินหรือทำอะไรก็ได้เพื่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จ แต่ทีเนี้ยไพ่สี่เหรียญขึ้นมา มันเป็นข้อเสียตรงที่ว่าตัวของคุณเองนั้นเวลาทำอะไรอะค่ะมักจะคิดเองคนเดียวทำอะไรคนเดียวเหมือนไม่ชอบพึ่งพาใครอะค่ะเวลาใครมาถามว่าเป็นอะไรไหมคุณก็ตอบว่าสบายๆไม่ได้เป็นอะไรมันจึงทำให้คนเนี่ยมองคุณว่าคุณเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง สภาวะที่คุณเจอในช่วงนี้นะคะคุณได้ไพ่ King of Swords คุณมีเรื่องให้จะต้องตัดสินใจอะไพ่ King of Swords นะคะคุณมีเรื่องให้จะต้องตัดสินใจในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินหรือแม้กระทั่งในเรื่องของชีวิตของตัวคุณเองว่าคุณควรจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้กับเรื่องบางเรื่องที่มันเป็นปัญหาอยู่นะคะทีนี้สิ่งหนึ่งเลยอะค่ะไพ่มาบ่งบอกว่าเนี่ย Seven of Cups ตัวของคุณเองมีความฝันและอยากจะทำอะไรหลายๆอย่างอยากจะทำความฝันให้สำเร็จหรือคุณอาจจะเป็นคนที่มีภาระเยอะแยะมากมายที่จะต้องใช้จ่ายในช่วงนี้10ดาบบอกเลยว่าเหนื่อยเหลือเกินเหนื่อยตรงที่ว่าเอะอะอะไรคนรอบข้างก็คุณเอะอะอะไรก็คุณเอะอะอะไรก็คุณ โดยที่ไม่เคยถามว่าตัวคุณเองต้องการอะไรแต่เขาก็ยัดเยียดในสิ่งที่เขาต้องการให้กับคุณรับฟังหรือให้กับคุณรู้คุณจึงอยากที่จะเป็น Hierophant คือการเปลี่ยนปลีกวิเวก มาอยู่ตัวคนเดียวหรือในลักษณะที่เรียกว่าอยากจะอยู่ตัวคนเดียวแบบเงียบๆแล้ว10ดาบคุณเจออะไรมาเยอะมากผ่านอะไรมาเยอะมาก เรียกว่าเกือบหมดเนื้อหมดตัวก็เคยเป็นเกือบหมดเนื้อหมดตัวก็เคยมีเงินน้อยนิดก็เคยเป็นนะคะเนี่ยเราก็ยังมีไพ่ของThree of Cups Reverse ญาติพี่น้องสร้างความวุ่นวายหรือแม้กระทั่งตัวของคุณเองอะค่ะเหมือนท่อน้ำเลี้ยงที่จะต้องแจกจ่ายอะไรหลายๆอย่างให้กับสิ่งที่เรียกว่าผู้คนรอบข้างนะคะทีนี้เรามาดูกันว่ากรรมวิบากกรรมของคุณ คืออะไร อันนี้แม่หมอขออนุญาตนะคะขอใช้ไพ่นะคะkamaหรือไพ่กรรมนะคะในการเปิดกรรมขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เปิดทางให้แม่หมอได้รู้ด้วยนะคะหากแม่หมอทำผิดพลาดสิ่งใดก็ขออภัยเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาด้วยนะคะ กรรมวิบากกรรมที่คุณเจอ สุราเมรัยไม่ใช่เป็นคนติดเหล้านะ เดี๋ยวก่อน โอเค มีศักดา และเป็นไพ่บริจาค คุณเกิดมาเป็นผู้ให้ มากจนเกินไป และคำว่าสุราเมรัยคือคุณอาจจะเคยหลงผิด หลงเดินทางผิดในชีวิต เป็นคนที่จะต้องให้ผู้อื่นอยู่เสมอๆ ไม่ว่าจะเป็นให้เงินให้ทองให้ความรู้ให้ความรู้สึก มีศักดาเป็นคนที่มีหน้ามีตาหรือเป็นคนที่มีคนเคารพ แต่ คนเคารพจากใจจริงนั้นมีน้อย วิบากกรรมของคุณคือการเจอคนที่ถูกที่ ผิดที่ผิดเวลา หรือในลักษณะที่คุณจะต้องมานั่งเหนื่อยกับคนทั้งชีวิต ต้องบอกแบบนี้ว่าเหนื่อยกับคนทั้งชีวิต คนนั้นก็มาหาเรา คนนี้ก็มาหาเรา คนนู้นคนนี้ก็มาหาเราอยู่เสมอๆ แต่เวลาเราจะไปหาใครต้องบอกว่าเรานั้น หาใครไม่ได้เลย น้อยมากที่จะมีคนเข้าใจคุณ แล้ววิบากกรรมที่คุณเจออยู่สุราเมรัยอาจจะเป็นญาติพี่น้องพ่อแม่ ที่ติดเหล้าหรือติดการเสพติดหรือหลงผิดประพฤติชั่ว จนทำให้คุณจะต้องมานั่งเคลียร์สะสางนะคะ อันนี้ต้องบอกว่ากรรมอันนี้มันคือการกระทำของคนภายนอกที่มาส่งผลกับคุณซะส่วนใหญ่ ตัวของคุณเองก็คือในลักษณะที่ทำบุญกับคนไม่ขึ้นนั่นเองนะคะ นี่คือวิบากกรรมของคุณ คุณจะต้องเรียกว่าทำใจกับคนทั้งชีวิตเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูการผ่อนหนักให้เป็นเบาคืออะไร กรรมของคุณนะเดี๋ยวขอขยาย กรรมของคุณส่วนใหญ่ตัวเองไม่เท่าไหร่ แต่ส่วนใหญ่จะเหนื่อยใจเพราะคนอื่น การผ่อนหนักให้เป็นเบา คุณรู้ไหมว่าคุณตามใจตัวเอง เอ้ย ตามใจผู้อื่นมากจนเกินไป เนี่ยไพ่คนขอมาเลยอะ แล้วหัดบ้างค่ะ หัดใจร้ายบ้าง หัดปฏิเสธบ้างว่าไม่มี หัดปฏิเสธบ้างค่ะ อย่านะคะ อย่าไปเคลียร์ปัญหาของผู้อื่นโดยไม่จำเป็น การลดทอนคือเอาง่ายๆเลย อย่าเป็นห่วงคนอื่นมากกว่าตัวเอง แม้กระทั่งญาติดีพี่น้องแม่ไม่ได้บอกว่าให้คุณอกตัญญู แต่บางเรื่องจะต้องให้เขาหายใจเองบ้าง เหงือกใครเหงือกมัน จมูกใครจมูกมัน มือใครมือมัน ร่างกายใครร่างกายมัน รู้ไหมว่าคุณน่ะพยายามทำให้คนอื่นมากจนเกินไป จนบางครั้งเวลามีปัญหา เขาก็จะคิดว่าคุณน่ะยุ่งยาก แต่เวลาที่เขาต้องการคุณ เขาจะคิดว่าคุณเป็นพ่อพระแม่พระ เพราะฉะนั้นตัวคุณเองต้องลดในเรื่องของการช่วยเหลือผู้อื่น ทำใจให้ปกตินะคะ กรรมใครกรรมมันคิดแบบนั้นค่ะ เนี่ยมีแต่คนมาขอความช่วยเหลือ แล้วคุณก็จะไปพัวพันกับปัญหาคนนั้นไม่จบไม่สิ้น เพราะฉะนั้นเลิกได้เลิกนะคะ กับเรื่องที่เอามือเข้าไปสอดแทรกปัญหาของคนอื่น ปล่อยให้เขาใกล้หมดลมหายใจแล้วค่อยช่วยก็ได้นะคุณลูกเอาจริงๆ เพราะว่าใดๆแล้วแม่มองว่าตัวคุณนั้นเหนื่อยกับคนอื่นจริงๆ เหนื่อยมากๆ เหนื่อยใจกับคนอื่นแล้วท้อใจกับคนอื่นมากๆเลยค่ะเนี่ยเป็นไพ่ของ King of Swords ต้องคอยจัดการ ต้องคอยดูแล ต้องคอย take care เนี่ยกับคนอื่น ไพ่ The Devil ขึ้นมา มีแต่คนหาผลประโยชน์กับตัวคุณ Five of Swords บางคนอาจจะไปรักคนที่ไม่ควรรัก บางคนอาจจะช่วยเหลือคนโดยที่ไม่ควรจะไปช่วยเหลือ เข็ดแล้วจำค่ะ ใครไม่ดีก็ปล่อยมันไป นี่บอกกับตัวเองเลยนะ พอเปิดไพ่เรารู้เลยว่า อ๋อ จริงๆ ฉันเสือกกับคนอื่นจริงๆ เพราะฉะนั้นใครไม่ดีก็ปล่อยมันไปนะคะ ใครไม่โอเคก็ทิ้งมันไปค่ะ เหมือนขยะเปียกที่มันทำให้เรามีกลิ่นตัวเน่าเหม็น ถ้าเราไปยุ่งกับมัน ทิ้งขยะเปียกออกจากมือคุณแล้วคุณจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมากกว่านี้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองแรกค่ะ ต่อไปค่ะกองที่2กองน้องมูเต้นะคะ หรือมูเต้นะคะ เรามาดูกันว่ากรรมวิบากกรรมของคุณคืออะไร ขอเป็นตัวแทนคนที่เลือกกองนี้นะคะ ขอเช็ค energy เช็คพลังงานต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับคุณค่ะ ขอเช็คตัวตนของคุณและสิ่งที่คุณกำลังเจอนะคะ และขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของทุกๆท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยนะคะ ต่างๆเลยไม่ได้จะละเมิดล่วงรู้อะไรนะคะ แต่ว่าอยากจะช่วยเหลือคนนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องเจอนะคะ หรือสิ่งที่คุณกำลังเจอ คุณเป็นไพ่ The Fool Justice โอ้โห Ace of Swords Four of Swords Reverse โทษทีค่ะ เมื่อกี้เปิดเป็น reverse และ The Devil reverse เหนื่อยใจ อึดอัดกลืนไม่เข้าคายไม่ออก เหนื่อยเลยอ่ะ คนที่เลือกกองนี้คือชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน คนที่เกิดวันพุธอังคารเสาร์พฤหัสจันทร์ ตอนนี้กำลังลำบาก ลำบากอะไร ลำบากใจ ลำบากกาย ลำบากเกือบทุกๆเรื่องที่คุณรู้สึกว่า คุณไม่ไหว คุณกำลังหมดแรงต้านทานนะคะ ครับที่อยู่ได้ ครับใจอยู่ยาก คุณกำลังประสบปัญหาในเรื่องของการเงินหรือในลักษณะที่เรียกว่าทำดีแทบตายสุดท้ายไม่เคยเห็นค่า ใดๆแล้วไพ่ Justice Reverse มันเหมือนกับช่วงนี้มันกำลังเจออุปสรรคของชีวิตทั้งความคิด คุณท้อนะ พูดเลย เพราะ Justice Reverse มันคือคุณท้อ แต่คุณไม่เคยถอย คุณเหนื่อยใจ แต่คุณพยายามที่จะสู้กับสิ่งที่เกิดขึ้น ตอนนี้ใครบางคนอาจจะตกงานหรือแบบกำลังหางานใหม่หรือในลักษณะที่แบบผีซ้ำด้ามพลอยทำบุญก็อะไรก็ไม่ขึ้น เหมือนฉันอิน ทำบุญอะไรก็ไม่ขึ้นแล้วมันเหนื่อยมากๆเลยค่ะ มันเป็นไพ่ของ Queen of Cups พี่คนนี้นั้นมีแต่ให้ ให้ไปหมด ให้ทุกสิ่ง ให้ทุกๆอย่าง สถานการณ์มันค่อนข้างที่จะเหนื่อย Hierophant คุณก็ไม่เคยหมดศรัทธากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แม้ว่าตัวของคุณเองที่ทำไมฉันไม่ได้ ทำไมฉันอย่างนั้น ทำไมฉันอย่างนี้ แต่คุณก็ยังไหว้อยู่ หรือแบบคุณไปร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จำเอาไว้เลยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะช่วยเหลือแต่ใจเย็นๆ เก้าดาบ คิดมาก กังวล บางคนมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ต้องระมัดระวังนะคะ บางคนถูกโกงนะคะ เนี่ย แล้วไพ่เจอมูลขึ้นมา ผีซ้ำด้ามพลอย ถ้าเป็นความรัก ไปเจอคนที่มีเจ้าของ หรือถูกหักหลัง ถูกทรยศ เหนื่อยใจจริงๆ แต่บอกเลยนะว่า ฟ้าหลังฝนย่อมดีกว่าเสมอ สี่ดาบนิ่งๆเข้าไว้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังทบทวนชีวิตว่าจะไปในทิศทางไหน นะคะ บางคนบอกแม่ทบทวนมานานแล้วค่ะ งานยังไม่ได้ ใจเย็นๆ สวดมนต์ภาวนา สมัครงานไปเรื่อยๆ อย่าท้ออย่าถอยนะคะ ใจเย็นๆ ทีนี้เรามาดูวิบากกรรมของคุณกัน ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของคุณนะคะ เปิดทางให้ด้วยเถอะค่ะ เขาจะได้แก้ไขปัญหาชีวิตเขานะคะ หากเขาดีคุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณต้องการจะได้ด้วยนะคะ แต่ทุกคนต้องยอมรับกรรมเพราะกรรมคือการกระทำ เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาเปิดทางวิบากกรรมของคุณคืออะไร ว้าว สุราเมรัยขึ้นมาอีกแล้ว ทรัพย์มากอดีตชาติ อดีตเนี่ย ถ้าพูดถึงอดีตชาติอาจจะเคยเป็นคนดี หรือเป็นคนที่เรียกว่าเป็นคนใจบุญสุนทาน แต่ว่าในบางครั้ง อันนี้พูดถึงนะคะ แต่แม่ไม่ได้แบบ อุ้ยหมออดีตชาติเก่งขนาดนั้น เป็นคนที่มีทรัพย์ แต่ก็มีคนที่มาดึงทรัพย์คุณเฉกเช่นเดียวกัน คุณอาจจะหลงผิดใช้เงินผิด หรือในลักษณะวิบากกรรมของคุณคือคุณเก็บเงินไม่อยู่ หรือในลักษณะที่เรียกว่าคุณเป็นคนที่เวลามีอะไรเข้ามาปุ๊บ คุณจะต้องให้คนอื่นทันที เป็นคนที่ไม่เคยมีทรัพย์อยู่กับตัว เพราะว่ามีญาติพี่น้องเข้ามาดึงนะคะ เป็นคนที่มีวิบากกรรมในบางครั้ง ต้องเรียกว่า เหมือนมีเงินล้านได้5วันสุดท้ายเงินล้านอาจจะหมดหรือสึกหรอไปกับคนรอบข้าง หรือคนที่เอาง่ายๆคุณมีวิบากกรรมคือการถูกคนเอารัดเอาเปรียบ นะคะการถูกคนเอารัดเอาเปรียบ การถูกพี่น้องพ้องเพื่อนหรือแม้กระทั่งคนที่คุณรัก เอารัดเอาเปรียบนะคะ รวมไปถึงในลักษณะเป็นคนที่เรียกว่า ไม่สามารถหยิบจับแม่บอกเลยนะว่าคุณอย่าต้องสุราเมรัย อย่าต้องหวย อย่าต้องการพนันเสี่ยงโชค การดวงของคุณอาจจะเคยได้เงินจากการพนัน แต่การพนันไม่เคยทำให้คุณรวยนะ เป็นเงินร้อน เพราะฉะนั้นเรามาระวังในตรงนี้ทรัพย์มากอดีตชาติสุราเมรัยยังหมายถึงในลักษณะที่เรียกว่าอาจจะเป็นกรรมเกิดจากอดีต ตอนนี้คุณก็เป็นคนดีแหละ ประพฤติดีประพฤติชอบจำเอาไว้เนาะใบบุญของแต่ละคนมันแตกต่างกัน อดีตชาติเราไม่รู้หรอกว่าเป็นยังไง แต่ตอนนี้ต้องประพฤติดีประพฤติชอบ ให้เท่าที่ควรให้ ปล่อยเท่าที่ควรปล่อยนะคะเนี่ยเป็นไพ่ Temperance คุณต้องรู้จักหลบหลีก รู้จักจัดการระบบชีวิตของคุณ ในเมื่อคุณเป็นคนที่ถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะจากผู้อื่น หรือเป็นคนที่ทำอะไรแล้วไม่ค่อยขึ้น เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้ว่าคุณควรจะปรับ mindset ของคุณ <coughs> 1. ทำแต่พอดี อย่าเพิ่งหวังอะไรเยอะแยะมากมาย หวังแค่วันนี้ อย่าเพิ่งหวังวันข้างหน้า ค่อยๆแก้ไขไปทีละเปลาะ วันนี้ผ่าน โอเค พรุ่งนี้สู้ใหม่ อย่ากังวล อย่าวิตกต่างๆ นะคะ บอกเลย เหมือนจะเป็นคนที่รวยแต่รวยแต่ภายนอก แต่ภายในรวยแต่น้ำใจ แต่เงินน้อยนะคะ ช่วงนี้ต้องบอกแบบนี้เลยนะ แล้วสุราเมรัยอ่ะ กำลังเตือนว่า บางเรื่องมันเหมือนเดินผิดที่ผิดทางลองถอยออกมาหน่อย แล้วมองว่า อะไรที่ผิดที่ผิดเวลานะคะ ทีนี้เรามาดูการแก้ไขให้หนักเป็นเบา ตอนนี้เหมือนคนตาบอด คุณลองไปทำทานบริจาคบางสิ่งบางอย่างบาท2บาทก็ได้หรือการนั่งสมาธิภาวนา แล้วอโหสิกรรมให้กับผู้ที่เคยกระทำ ใดๆไม่ว่าจะภพภูมิไหนไม่ว่าจะชาตินี้ชาติหน้าชาติไหน ขออโหสิกรรม และ อโหสิกรรมให้แก่พวกเขาเหล่านั้น แบ่งปันแบ่งบุญสุนทานด้วยการสวดมนต์ถ้าใครไม่มีทรัพย์ให้สวดมนต์แผ่เมตตาน้อยแผ่เมตตาใหญ่แต่หากใครมีทรัพย์ขึ้นมานิดหน่อยบาท2บาทก็คือถือว่าเป็นผลบุญให้แก่ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากเราอาจจะเห็นคิดว่าตัวเราลำบากแต่มีคนอื่นลำบากกว่าเราบริจาคเงินเลย1บาท2บาทแค่นี้เป็นพอค่ะ ปิดหูปิดตาไม่จำเป็นต้องรับรู้บางเรื่อง และทุกๆเรื่องปล่อยไหลบ้างจะดีนะคะโดยเฉพาะญาติพี่น้องหรือคนรอบข้าง ซึ่งถามว่าเมื่อทำแล้วอะมันเป็นไพ่สี่เหรียญ คุณจะมีอะไรหลายอย่างเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ การนั่งสมาธิคือสิ่งที่ช่วยเหลือได้การแผ่เมตตาคือสิ่งที่ช่วยเหลือได้นะคะแล้วช่วงนี้นะคะลองขอพรกับเจ้าที่เจ้าทาง ผีบ้านผีเรือน จะทำให้อะไรหลายๆอย่างดีขึ้นนะคะจัดบ้านให้เป็นระบบระเบียบช่วงนี้บ้านรกหรือแบบว่าอาจจะแบบมีต้นไม้ตายดึงออกนะคะดึงทิ้งนะคะอย่าให้อะไรตายอยู่ในบ้านค่ะแม้กระทั่งต้นไม้ อะไรที่เหี่ยวๆทำให้มันสดชื่นเฟรชขึ้นมานะคะโอเคเนาะเป็นกำลังใจให้นะคะทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ กองต่อไปกองสุดท้ายค่ะคือกองน้องโกนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันขอใช้ energy ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองดวงชะตาของท่านเปิดดวงให้ข้าพเจ้าได้เห็นนะคะให้ NOMSWEET ได้ทำนายทายทักเพื่อเขาจะได้ไปแก้ไขในสิ่งที่เขาติดขัดนะคะ ขอเช็ค energy ของคุณหน่อยค่ะ Five of Swords Wow The Chariot Ace of Wands Magician ทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหมดเลย ทุกไพ่ทุกกอง ที่เลือกมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แต่อันเนี้ยเหมือนเป็นกรรมเก่า <coughs> และเป็นกรรมที่เรียกว่า เหนื่อย คนที่เลือกกองนี้คือ Chariot คือกรกฎพิจิกมีน เมถุนตุลกุมและเมษสิงห์ธนู คนที่เกิดอยู่ในวันพุธอังคารพฤหัสเสาร์จันทร์ คุณรู้ไหมว่าตัวของคุณเองนั้น บางครั้งหวังมากจนเกินไป ตอนนี้ กำลังประสบปัญหาในเรื่องของความคิด ความกังวล ความรัก หรือแม้กระทั่งหนทางแห่งชีวิตที่ไม่รู้จะไปในทิศทางไหนดี มันเป็นหนทางที่คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อย คุณกำลังถามตัวเองว่ามันใช่หรือไม่ใช่ คุณกำลังสงสัยว่าไอ้สิ่งที่เราทำนั้น มันดีหรือไม่ดี บางคนกำลังอยู่ในหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะกับชีวิต โดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ ระวังเจอคนที่มีเจ้าของรวมไปถึงคนคนนั้นอาจจะเป็นคู่กรรมคู่เวรของคุณ แต่ในเรื่องของการงานหรือสิ่งที่คุณพบเจออยู่นั้นแม่มองว่ามันไม่เสถียรเลยค่ะ มันขึ้นขึ้นลงลงเหมือนคลื่นน้ำเหมือนคลื่นใต้น้ำที่พร้อมที่จะปะทุตลอดเวลา คุณเหนื่อยกับอะไรรู้ไหมตัวของคุณเองเหนื่อยกับตัวเองเหนื่อยกับการคาดหวังเหนื่อยกับสิ่งที่เรียกว่าทำไมเราไม่มีแบบนั้นทำไมเราไม่มีแบบนี้หรือทำไมเขาทำไม่ดีแล้วทำไมเขายังได้ดีแล้วเราล่ะ คุณกำลังถามตัวเองอยู่แบบนี้อยู่เสมอๆหรือลักษณะบางคนท้อหมดเลยเหนื่อยหมดเลยแม่แรงกายแรงใจไม่มีโดยเฉพาะการเงิน แต่คุณก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะคะรอดตายจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณเคยอาจจะเสียเรียกว่าเกือบจะเป็นช่วงชีวิตที่เรียกว่าความเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองมีใบบุญเก่าคอยคุ้มครองอยู่นะ โดยเฉพาะพวกพญานาคเจ้าแม่หรือแบบพระที่เป็นเกจิอาจารย์ต่างๆเรามาดูวิบากกรรมของคุณกันขออนุญาตนะคะเจ้ากรรมนายเวรเปิดทางด้วยค่ะ วิบากกรรมของคุณริษยา ผีซ้ำด้ามพลอย ไม่มีใครจริงใจบอกเลยว่ามีแต่คนริษยา มีแต่คนคอยหักหลัง เจอความรักก็ความรักไม่ดีแล้วก็ในช่วงนี้นะคะผีซ้ำด้ามพลอย ต้องเรียกว่าทำอะไรแล้วค่อนข้างที่จะติดขัด นะคะบางคนแบบสวดมนต์แทบเป็นแทบตาย อันนี้ยกตัวอย่าง ไม่ได้เลยอ่ะติดขัดไปหมดเลยอ่ะแล้วก็เป็นคนที่เรียกว่า ทำดีกับใครคนนั้นก็มาแทงข้างหลังอยู่เสมอๆรวมไปถึงในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพของผู้ใหญ่ภายในบ้าน นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องคิดเอาไว้เลยนะหรือแม้กระทั่งสุขภาพตัวเองสิ่งหนึ่งที่คุณควรรับ ก่อนว่าโอเคฉันจะรับกรรมตรงนี้ฉันจะยอมรับกรรมตรงนี้ แล้วคุณก็ค่อยแก้ไข ซึ่งวิบากกรรมมันเหนื่อยมากๆเลยตรงที่ว่าบางครั้ง ตัวคุณเองน้อยเนื้อต่ำใจว่าทำไมคนอื่นทำไม่ดีแล้วได้ดี แต่ฉันทำดีแทบตายสุดท้ายก็ไม่เคยได้ดี ร้องไห้เหนื่อย แต่พยายามไม่เคยท้อนะ บางคนอันนี้ไม่ยกตัวอย่าง มันมีไพ่ใบหนึ่ง บางคนเกือบคิดฆ่าตัวตาย คิดสั้น บางคนน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตา แต่จำไว้ค่ะ ฟ้าหลังฝนย่อมดีกว่าเสมอนะคะ ช่างมัน นะคะ สิ่งที่คุณจะควรไปแก้วิบากกรรมของคุณให้หนักเป็นเบานะคะ มันไม่สามารถแก้ได้หมด แต่ตอนแรกกองนี้คุณจะต้องยอมรับกรรมของคุณก่อน ยอมรับ แล้วมันจะดี อันนี้ไม่ได้ปืนยิงตัวตายนะลูกนะ จงขออโหสิกรรม และหยุดโทษตัวเอง หยุดโทษโชคชะตา ไปเติมตะเกียง <coughs> น้ำมัน หรือบริจาคค่าน้ำค่าไฟและปล่อยปลา รวมไปถึง ทุกสิ่งทุกอย่างให้มองเป็นกลาง มองเป็นทางสายกลาง เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาช่วยคุณในเรื่องของการเงินในไม่ช้านี้ หรือในลักษณะที่เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณร้องขอ จะมาช่วยคุณช่วงนี้ให้บูชาพระพิฆเนศ เจ้าแม่รัศมี หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ติดตัวคุณมาตั้งแต่เด็ก พระที่ห้อยคอมาตั้งแต่เด็ก หรือพระประจำบ้าน นั่นคือบิดามารดา พระพรหมที่สูงสุดในบ้าน ขอขมาคุณพ่อคุณแม่ ขอขมาทุกๆอย่าง และยอมรับกรรม และเดี๋ยวประมาณ 3 เดือนนี้อาจจะมีอะไรดีๆขึ้นนะคะ เนี่ยเป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้า ใจเย็นๆ เป็นกำลังใจให้นะคะ เหนือสิ่งใดแล้วทุกๆคนมีกรรมแตกต่างกัน อันนี้มัน general เนาะ มันคือดวงโดยรวม อย่าไปอินกับมัน ขอทุกคนเอาความดี ชนะ ตัวเอง อย่าพ่ายแพ้ต่อความชั่วหรืออุปสรรคในชีวิต ทุกคนมีกรรม คุณแม่ก็มีกรรม แต่เรายอมรับกับมันก่อนค่ะ เมื่อยอมรับแล้วทำดีแค่นั้นเป็นพอ โอเคค่ะ ครบทั้งหมด 3 กองแล้วค่ะ คลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณการกดไลค์ การกด Subscribe การกดแชร์ค่ะ สิ่งสำคัญเลยค่ะ ใครจะดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มาที่ NOMSWEETWISH 56356 ค่ะ ลากันไปเด็กเพียงเท่านี้ ขอทุกคนสวัสดีมีชัย พระคุ้มครอง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ สวัสดีค่ะ